สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้รุกขกรมาแล้ว
ได้ฤกษ์ตัดต้นไม้
หยุดยาวปีใหม่
เรือปีใหม่
ต้องหาอะไรทำ ขอแนะนำทีมงานตัดต้นไม้
วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ได้ฤกษ์ เคลียร์ทางจะขึ้นไปข้างบน โอ้โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ระวังไอ้ตรงนี้มัน
เนี่ยเหรอ
เออ
ระวัง มันเกี่ยว
ตัดออกแล้วโกรนเลยอ่ะ ระวังนะ โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เห็นเห็นกิ่งขนาดนี้นะ เอาไม่อยู่นะเนี่ย ชอบเล่นหวาดเสียว บอกชอบเล่นหวาดเสียว คราวนี้ถ้าจะยกขึ้นยิ่งจะหนักเข้าไปอีก เออ อย่างนั้นแหละ ถูกแล้ว โอ้โห ดอกร่วงไปเลย ค่อยๆนะ แม่แค่พยุงนะ อย่าปล่อยแรงนะ
ไม่ปล่อยแรงนะ
โอเค ปล่อย
ประคองไว้หน่อย
โอเค
โอเค
The after
very good.
mission complete after that.
โอ้โห โอ้สูงเลยว่ะ
โอเค โล่งเลย After mission complete.
เราเอาเรา
โล่ง สูงมากเลยนะที่ขึ้นไปอ่ะ
เราเราต้องเฉาะเฉาะก่อนสักหน่อยใช่ไหม
ฮะ
เฉาะก่อนไหม
ไปได้เลย ไปได้เลย
โอเค ไม่ไม่ไปค่อยๆนี่ไปเกี่ยวไป
โอเค